กระติกน้ำมาลองที่ทานข้าว เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคอยนะของหนูนะของหนูนะอันนี้ของหนูรู้ไหมคะหนูจะไปทานแล้วนะ ป้าเอานี่กระติกน้ำมาตั้งให้ลูกหน่อย กระติกน้ำมาลองที่ทานข้าว เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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 เอาวางวาง เออ คอยก่อนนะคอย คอยคอย คอยนั่งลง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 อ่ะสวัสดีค่ะก่อนอ่ะกินได้ เออ อืม นะคะ เพลิน เพลิน โอ้นี่นี่นี่เออ นี่ค่ะก็จะมองเห็นที่พักด้านบนนะ
พอแล้วแม่ ลูกจ๋า
พาเพลินเก่งพาเพลินเก่งมากโอเค โอเค โอเค โอเคคัด ไปไปต่อแล้วไปต่อกัน เออกระโจมอันนี้น่ารัก อ่าไปเลยคุณพาเพลิน อันนี้คือ เวลา สี่โมงเย็นครึ่งนะคะ เราจะพาชมที่พักนะคะนี่ ขึ้นไปดูเปล่า เออดอกหอมไหม นี่น้องเขาบอกว่าเปิดได้
อ๋อนี่ห้องเล็ก
นี่ห้องเล็กนะคะ
ก็สวยนะห้องเล็กอบอุ่น
อืม